สล็อตแก๊ง30สล็อตใช่ไหมครับ คือตอนนี้มันก็ เดี๋ยวผม
มันจะตีกันแล้วสองทุ่มครึ่งมันตีกันแล้ววะสองทุ่มครึ่งเนี่ย
ลองคุยกับพี่ต้าส่วนตัวดูว่ามัน
ต้องตีฮะ
ดับเบิลเฮดกับ
ใช่
โอเคครับพี่เห็นที่คุยกันเมื่อวานน่าจะตีกันหลังประชุมมั้งครับ
เฮ้ยวิลลี่ไปไหนอะ
วิลลี่หายไปไหนไม่รู้ครับพี่
ป่วยอะ
ใช่ครับเหมือนมันจะป่วยครับ
แก๊งเลยคนละ
ทุกวันนี้ที่มาเล่นกันก็มีประมาณ2-3 คนครับพี่
ไม่เป็นไร
นั่งเล่นตู้ไฟกันทุกวันครับพี่
ไม่มีกล่องตีขายวะ
กล่องเตรียมอาวุธอ่ะไม่มีครับพี่
เขาต้องการ100กล่องอะ ได้เยอะวะ100กล่องแพงวะ
ร้อยกล่อง ได้ประมาณ ล้านหนึ่งวะครับร้อยกล่อง
อืม
ตีเป็นกล่องละหมื่นครับ
เจอยังเจอพวกเอเจยัง
พี่เจษยังไม่เจอเลยครับพี่
เออ
อยากเจอครับอยากคุยจัดเลยครับพี่
ไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้คุยกันนานเลย
โดนนี่คืออะไรไอ้
เหลือสองสามคนแล้วไม่ขายสล็อตไปอะ
ผม
เก็บไว้ทำอะไรวะ
ผม ผมเนี่ยแหละครับผมก็เลยตอนนี้ผมรอติดต่อวิลลี่ได้อยู่ครับพี่ถ้าวิลลี่ตอบก็อันนี้แหละครับ
หรือว่าเก็บไว้ก่อนได้รอราคาขึ้นอ่ะ มีสองอย่าง
เมื่อวานมันซืนโดนเทียร์เลยครับโดนเทียร์เรียกไปหน้าสภาต้องจ่ายเขา 5M ผมว่า น้องถ้าอันนี้ผมคิดเองนะครับพี่ถ้าเราจะปล่อยเป็นสล็อตผีก็น้องๆแบบ ไม่ต้องใส่ชุดแก๊งเล่นเลยเพราะถ้ายังมีคนใส่ชุดแก๊งอยู่มันจะมีแก๊งแบบนี้โผล่มาเรื่อย
หิวเงินเหรอ
ๆน่าจะใช่ครับพี่แบบอยู่ๆก็โดนหาเรื่องอะไรครับมันจะเป็นอย่างนี้ ผมเลยจะปรึกษากับวิลลี่ว่าเนี่ยเราจะปล่อยสล็อตผีหรือว่าเราจะยุบแก๊งไปก่อนดีอะไรผมคิดอยู่ครับ แต่เรื่องหลักๆเลยก็คือรอรถประมูลเนี่ยแหละครับพี่รอเคลียร์รถประมูล
กล่องตีหายากจัดเลยอะ
เหมือนมันน่าจะ คนมาเล่นเยอะครับพี่น่าจะหายากครับ
แย่เลย ก็20
ใส่กระสุนไม่ได้เว้ย
โอเคไป จงไปจุกไปไหนวะยังไม่มากับเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนกันนะพี่จุก
เบอร์มึง นี่มันไปไหนวะไอ้หมาวัดเนี่ย
โดนไหนที่ตอบได้สามารถตอบได้
อ้าวแล้วน้องคนนั้นไปไหนแล้วอะ น้องผู้หญิงอะ
น่าจะอยู่กับน้องในแก๊งครับพี่
ทำอะไร
น่าจะหาเล่นตู้ไฟมั้งครับ
เหรอ
ถ้าไม่ตรงบ่อน เดี๋ยว
ครับพี่
ลอง
ไหนถามดิว่าอยู่ตู้ไฟไหนกูจะไปรื้อ
ลดสล็อตดู ว่าน่าจะ
โอเคครับแป๊บนึงครับ
พี่ซีติมา
เดี๋ยวงานนี้พี่เอง
<laughs> ได้ครับพี่ ฮัลโหล นายวอ
มาง้ออ่ะว่าไงพี่ชาย
น้องๆอันนี้ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
อ๋อคนในกระดาษสิพี่
ไม่รู้
แล้วอันนี้อะ
ไม่ มันเอจะได้ไหนมัน
อันนี้ทำอะไรน้องอันนี้
เอาเรื่องย้ายดิสอะ จัดหา
อันนี้อยู่ปะ
หนึ่งทำเรื่องนี้ให้จบ
ทำอะไรกันอะน้องทำอะไรกันอะ
ได้ทำครับ
ไม่มีอะไรทำเหรอ
เอ้ย ดูแล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ระบบเช่ารถเดี๋ยวเสร็จแล้วครับเดี๋ยว น่าจะได้ลง
เออผมลืมพาให้คุณพาไปนี่เลยอะ
อาทิตย์หน้า หลังจาก
ที่โดดร่ม
อ่ะสวย
ที่ไหนครับ
ตัว
มันอยู่ที่ไหนครับ
โอ้
งานร้านงานบ้านลงเสร็จ
โอ้โอ้
ที่โดดร่มที่โดดร่มครับพี่ก็โดดร่ม
โอ้ โอ้
พาไปหน่อยครับพาไปหน่อยได้ไหม
โอ้
อาจจะโดดครับแต่ ลองดูครับว่าสูงหรือเปล่า ที่ไหนครับ อ๋อจะมารับเหรอครับได้ครับผมไม่มีรถพอดีเลยเจ๋งมากเลย โอเคครับ
เรื่องปีนเกาะสุ่มไอตัวไอเกาะ ไอนี่
เอ้ยเอารถพี่ไปแอบเลยน้อง
ได้ครับพี่ ให้ผมอยู่ไหนครับพี่
สวยได้ยินไหมสวย
เนี่ยนั่งไปรถเมล์ครับ
โอเคครับ
ผมว่าไงพี่ทัน อ๋ออะ
ไอ้เจนายอ่ะ เจนายอ่ะอยู่ไหนอะเห็นไหม
โอ้โหฟื้นแล้วมาเลี้ยวมาเลี้ยวฟื้นเลี้ยวมาเลี้ยว ฟื้นเลี้ยวมาเลี้ยว ไอ้จ๋าไอ้ตัวร้ายมันมาเลี้ยวไอ้ตัวร้ายมันมาเลี้ยว <laughs> รอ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 
อะไรไปบ้าง ปรับกันโอเคเดี๋ยวผม ไอ้แบตจดไว้กันนะเรื่องปรับ UI อะ ของการแต่งตัวร้านค้า รถเก่าๆไม่ได้ปรับนะครับน่าจะไม่ได้ปรับอาจจะปรับแค่เฉพาะรถที่เปิดใหม่ไอ้ที่หลัง
กันตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับไปเลยไหมครับ
ไปสิคะ Let's go บึมบึม
โอเคครับ
นี่บัวเป็นไรเนาะ
นะครับนั่งรอรถเมล์
สูบบุหรี่ไม่ดีหรอก คุณลุงเขาไปทำร้ายอะไรพี่โปพี่โปถึงต้องทำลายปอดคุณลุงเขาด้วยอ่ะ นี่
ใช่ครับ
คุณลุงเขาก็น่าจะมีโรคประจำตัวเยอะแล้วนะ
เคลียร์หน่อยครับเคลียร์ให้หน่อยครับ ไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
คุณลุงยังหนุ่มยังแน่นครับน้องสบายสบาย
ฮะ ไม่น่าใช่เนาะ
เคลียร์หนะครับตอนนี้เป็นภูมิแพ้แล้วครับโดนควันของบุหรี่มือสอง
ไม่รู้อ่ะ
ควันบุหรี่มือสองนี่เหมือนตัวสำรองป่ะครับ มือสองเหมือนกัน
คืออะไรอ่ะ <laughs> งงจัด
ฮะ คืออะไรเหรอคะ
อ้าวถามดูครับถามดูถามดู
อะไรคือควันบุหรี่มือสองอ่ะ
อะไรวะ
ก็นี่ครับก็คนไม่ได้สูบได้กลิ่นเนี่ยครับ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรล่ะ
คืออะไรอ่ะพี่แจ็คคืออะไรอ่ะ
อ้าวก็คนสูบก็คือมือหนึ่งไงครับแล้วควันที่ออกมาก็เป็นควันมือสองไงที่เขาสูบเข้าไปแล้วเขาพ่นออกมา
สุดยอดนะ
อ่าฮะ
พี่แจ็ค
เขาเรียกว่าควัน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวสำรองอ่ะ
อ้าวมันก็สถานะเหมือนกันไงครับ ตัวสำรองก็ต้องทำใจนะครับ ใช่ไหม เพราะเขามาก่อนไง
คือคุณลุงกำลังเผชิญปัญหาเป็นตัวสำรองเหรอคะ
พูดไปเรื่อยครับไม่มีอะไรเลย อ้าว ถ้าเราอยู่กันสี่คนแล้วมารถสองคันอย่างนี้ โอเค ไอจุกเอาไอโปโลด้วยนะ
ไหนอ่ะ ก็ปกติโปไม่ค่อยพูดหรอกไปไหน
พี่จุกสวัสดีครับ
เออมาดูไฟเลยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหนนี่ ฮะ
ไม่รู้อ่ะพี่แล้วแต่พี่เลยพี่ดูไฟเหรอพี่
อ้าวไปตามมันเหรอหรือว่าไง ไปที่ไหนอ่ะเขาไปแหละ
เหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราไปดูไฟดับเบิลเฮดตีกันครับพี่